ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องดักกุ้งดักปลา Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับพามาหมายใหม่นะครับ ก็ที่เห็นข้างหลังผมนี่เป็นบ่อปลานะครับ ดักไม่ได้ของเขานะครับ ก็เปลี่ยนหมายใหม่ครับ เพราะว่ามาลองดักไว้เมื่อคืน สามสี่ อันก็เข้าใช้ได้เลยครับ ก็เลยว่าจะลองมาใส่ไว้สักยี่สิบอันนะครับ หมายนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็ปกตินะครับ ผมจะใส่คลองด้านนู้นนะครับ ที่ ที่เรามองเห็นคอกวัวนะครับ มันจะเลยคอกวัวไปนิดนึงนะครับ ทุกครั้งที่ผมมาใส่เนาะที่เป็นคลองนะครับ มันก็จะมีหนึ่งคลองสองคลอง สามคลองนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะใส่ก็คือคลองที่สี่นะครับ คลองนี้ กับคลองที่หนึ่งนะครับ คลองที่สามนี่ไม่มีตัวนะครับ ผมเคยลองใส่ละ แปลกนะครับ มันก็คลองเดียวกันติดกันนะครับ แต่ไม่มีตัวนะครับ งงมากนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแบ่งดักนะครับ คลองที่สี่เนี่ยยี่สิบหลังนะครับ แล้วก็ คลองที่หนึ่งเนี่ยยี่สิบหลังนะครับ ก็เป็นสี่สิบหลัง แล้วก็ถ้า ถ้าวันนี้ ตอนกลางคืน อ่าถ้าไม่ติดอะไรก็ว่าจะซ่อมอีกสิบหลังที่มันเสียไปนะครับ จะได้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว ไปทำการดักกันเลยดีกว่านะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้เป็นหมายเก่านะครับ น้ำค่อนข้างแห้งแล้วนะครับ ที่ผมมาดักเมื่อวานแล้วก็ลงคลิปไปเมื่อเช้านะครับ ก็หมายใหม่จะอยู่ด้านนู้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ระหว่างหมายใหม่กับหมายเก่าเดี๋ยวอันไหนจะได้เยอะกว่ากันนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำการใส่ นะครับคลองใหม่คลองที่สี่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับยี่สิบหลัง เหนื่อยครับ เพราะว่าเดินไกลหน่อย เพราะว่า ใส่ใหม่ก็เลยใส่ห่างๆกันดูนะครับ ว่า ช่วงไหนที่มันมีตัวนะครับ คราวต่อไปจะได้มาใส่ได้ถูกเนาะ ว่าควรใส่ช่วงไหนที่เยอะๆนะครับ ใส่ช่วงไหนน้อยๆนะครับ ก็นู่นนะครับรถอยู่นู่นเลย นะครับเวลาย้ายหมายใหม่ที่ไรเหนื่อยทุกทีเลยนะครับ ข้างๆก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับบ่อปลา แล้วก็ป่าช้านะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่อยู่ติดกับสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นป่าช้าด้วยนะครับ ก็คืนนี้ผมนอนนี่นะครับ เพราะว่าจะส่องกบส่องเขียดต่ออีกนะครับ แล้วก็รอ นะครับ เก็บที่ดักกุ้งตอนตีสี่ทีเดียวเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ ไปลุ้นกันอีกทีตอนตีสี่ ตอนนี้เหนื่อยมากครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ฝนตกไปช่วงบ่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาร้อนเหมือนเดิมละ ก็โอเคครับยังไงเดี๋ยวกลับไปเจอกันตอนเช้าอีกที ไปกันเลยครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าหลังแรกเป็นยังไงเนาะ ค่อนข้างลื่นครับ นี่ครับ อันนี้หมายใหม่นะครับเดี๋ยวดูกัน ชู อะไรขาวๆกบหรือเปล่าครับ อ่าเป็นกบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นกบนะครับ หนึ่งตัว ปลาบูเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กุ้งพอประมาณ สงสัยจะติดนานครับตายเลยเนาะกบ จมน้ำตายนะครับ พอได้นะครับ หลังนี้ ก็กบมันน่าจะมากินอ่าไอ้ ลูกปลาหมอนี่นะครับเพราะว่าดูจากลูกปลาหมอที่มันขาดครึ่งแล้วนะครับ ไม่น่าจะมากินอาหารปลา นะครับ ก็น่าจะมากินปลาหมอ ตัวใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวให้เทียบกับฝ่ามือผม ก็ตัวประมาณสามนิ้วนะครับ แต่กบไซส์กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ โอเคครับกุ้งก็ตัวสวยเลยนะครับเนี่ย ไซส์ใหญ่ก็มี ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นหลังที่สองของหมายใหม่นะครับก็มีปลาบูหนึ่งตัวนะครับ ไซส์ กลางๆนะครับอ้วนเลยสงสัยกินกุ้งไปหลายตัวเลยครับเนี่ย กุ้งก็พอได้นะครับดูจากอันนี้ละ ก็พอได้นะครับกุ้ง ก็ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนลงไปเอาเพราะว่า มันค่อนข้างลาดชันนะครับแล้วก็ ลื่นนะครับเนื่องจากฝนตกเนาะ ก็อาจจะถ่ายแค่ตอนเก็บขึ้นมาให้ดูอย่างเดียวนะครับ งั้นก็ ไปดูกันตอนที่ผมเก็บยี่สิบหลังแรกเสร็จดีกว่านะครับว่าได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับสำหรับหมายใหม่ ก็วันนี้ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับค่อนข้างแรงเลย ก็ดูจากแขนผมเนี่ย เปียกหมดแล้วนะครับ ดูจากแขนนะครับ ก็ เปียกเนาะ ก็อาจจะต้องรอฝน เบากว่านี้ไม่รู้จะเบาเมื่อไหร่นะครับ ถึงจะไปเก็บเพิ่มได้นะเพราะ ตกแรงมากเลยครับ ก็นี่ก็เป็นผลงานคลองที่สี่นะครับ ก็ได้ปลาบู่มาหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ กบหนึ่งตัวนะครับ กุ้งก็พอได้นะครับ เก็บมาได้สิบเจ็ดหลังนะครับ อีกสามหลังยังหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยกลับมาหาตอนเย็นนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างรกนะครับ ก็เลย หาไม่เจอนะครับ ค่อยมาหาอีกทีตอนเย็นเนาะ น่าจะ ฝั่งนู้นหายไปหนึ่งอัน ฝั่งนี้หายไปสองอันนะครับ น่าจะเป็นที่ผมจำที่ใส่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกยี่สิบหลังที่เหลือกันดีกว่าครับ ว่าจะได้เพิ่มมาอีกเยอะไหมครับ ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายตอนถึงบ้านนะครับ แต่พอดีได้ของดีมาด้วยนะครับ อ่า เห็นกันเลยชัดๆนะครับ ไม่ใช่งูนะครับปลาไหล ผมว่า อย่างน้อยก็มีเจ็ดแปดขีดนะครับ ตัวเนี้ยดูสิตัวใหญ่มากเลยครับ นี่เทียบกับฝ่ามือผมอย่างน้อยก็สามนิ้วเนี่ยครับ ดูตัวนะครับ ใหญ่มากนะครับ ได้ของดีครับวันนี้ ก็ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดหลังนะครับ ก็มัวแต่หลบฝนอยู่นะครับ ฝนตกก็เลยเก็บเสร็จช้านะครับ วันนี้ โอเค เดี๋ยวไปเก็บที่เหลือก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกันที่บ้านอีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็ได้กบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นพยานเป็นพยานเป็นพยาน
หกตัว ปลาไหลหนึ่งนะครับ กบหก
เป็นพยานเป็นพยาน
ก็กุ้งนะครับกำลังคัดอยู่ แล้วก็ปลาบูครับ
អីបាទទេដាក់ទៅចេះហើយ
ปลาบูนี้
ខបទៅអីគេ
พอดีต้มเลยครับนี่ ได้หม้อหนึ่งเลย
น่าจะเรียกจะว่าคลาอีคลาบุคลาอะไรอยู่
โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม